สวัสดีปีใหม่ทุกๆลัคนาราศีครับ เปิดปีใหม่มาขออวยพรก่อนเลยนะครับว่าขอให้ทุกๆลัคนาราศีรวยขึ้น สมหวังมากขึ้น มีรอยยิ้มมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีคนรักมากขึ้น ตลอดทั้งปีครับ ท่านใดนะครับสนใจผูกดวงชะตาส่วนตัวนะ อยากรู้ว่าดาวของแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็แอดไลน์ ID กันเข้ามาได้ที่ a.yor8 แล้วก็ได้ทำในส่วนของการพยากรณ์รายวันนะอยู่ใน Facebook ลองเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ครับ ขออัญเชิญโอวาทธรรมท่านพุทธทาสภิกขุครับ เรื่องวุ่นวายมีอยู่สองอย่างเท่านั้น คือไปหลงรักอย่างหนึ่ง ไปหลงเกลียดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องหัวเราะและร้องไห้ ลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับ ใน ช่วงจังหวะเดือนมกราคมเปิดศักราชของปีใหม่ฟ้าใหม่เข้ามาเนี่ย ก็มองว่า เรื่องดีๆก่อนเนอะเรื่องการเงินเนี่ยนะครับ ยังถือว่ามีรายรับนะครับ กลับเข้ามาอย่างมากนะ ยังเป็นช่วงจังหวะดีๆที่ชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยนะครับ จะไปเจรจาจะไปพูดจาอะไรกับใครนะครับ จะมีข้อตกลงอะไรต่างๆนะครับ จะเกิดประโยชน์ที่ดี ทำให้เกิดมาเป็นรายได้นะ เฉพาะกรณีที่ว่าไปตกลงไปเจรจาแล้วเกิดมาเป็นรายได้กลับเข้ามานะ ยังดีอยู่นะในเดือนนี้นะครับ แล้วก็มองว่านะครับรายได้เนี่ยก็จะค่อยๆมากขึ้นด้วยนะ ตลอดทั้ง เดือนมกราคมเลยนะครับ ที่บอกว่าเฉพาะเรื่องรายได้เพราะว่าอะไร ถ้าไปเป็นงานในส่วนอื่นนะที่ไม่ใช่เกี่ยวกับกลุ่มแบบ ทำการค้าด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันนะมาลงทุนอะไรแบบนี้นะครับ ที่จะต้องมีข้อตกลงแล้วเราได้ทรัพย์กลับมาเนี่ย ก็จะทำให้ว่า ตัวนะชาว ลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ ยังจะต้องไปเหน็ดเหนื่อยนะครับ ยังไปพัวพันอยู่นะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานต่างๆนะที่ยังคงจะต้องรื้อฟื้นนะเอาตัวทั้งงานเก่าๆนะ กลับเข้ามาพิจารณาใหม่ เอางานเก่าๆกลับเข้ามาทำเพิ่มนะ อย่างบางคนเนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าปี 64เนี่ยนะครับ งานยังกองอยู่ไงนะยังไม่จบยังไม่หมด พอเข้ามาสู่ปี 2565 นะ งานต่างๆที่กองเหล่านั้นนะเราก็กลับเอามาทำใหม่นะก็เท่านั้นเองทำใหม่ปุ๊บแล้วเป็นอย่างไรล่ะ ก็เหนื่อยไงนะมันก็เหนื่อยนะมันก็หนักนะครับ มันวุ่นวายมันปวดหัวนะระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆนะครับ ในแง่มุมมอง ทั้งความคิดเห็นนะหรือบางทีเนี่ยตัวเราบางทีสภาพไม่พร้อมนะครับ เหนื่อยกลับมาหน่อยอย่างนี้นะครับ ก็เลยมองว่านะช่วงจังหวะเดือนมกราคม เรื่องนะหน้าที่การงานค่อนข้างจะสวนทางกับในเรื่องของการเงิน ทีนี้นะมาต่อนะ ในเรื่องของ งานเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงว่าดาวเดินในลักษณะแบบนี้นะถามว่ามีเรื่องดีๆไหมล่ะถ้าเรื่องนอกจากเหนื่อยนอกจากหนักไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีเรื่องดีๆไงว่า เหมือนช่วงครึ่งแรกนะครับ ของเดือนมกราคมเนี่ยถ้าใครนะครับเคยไปสัมภาษณ์งานไว้ไปสมัครงานไว้มีเกณฑ์เรียกกลับไปสัมภาษณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสดีนะถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้ตัวตุลเองนะครับได้รับเลือกนะในช่วงจังหวะเดือนมกราคมนะครับก็จะมีข้อตกลงมีข้อสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็เร่งทำหน่อยนะตั้งแต่ช่วง แรกๆนะครึ่งแรกของเดือนมกราคมเลยนะไม่ต้องไปต่อรองอะไรเยอะนะรีบจดรีบเซ็นนะ พอเดี๋ยวเข้าสู่กลางๆเดือนแล้วนะหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะสิ่งที่คิดหวังสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไม่ได้เป็นไปตามที่ มันจะเป็นนะมันจะต้องการในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวดีๆนะมาอยู่มากองอยู่นะในช่วงครึ่งแรก พอดาวดีๆมากองอยู่ในช่วงครึ่งแรกนะครับ ใครนะครับที่ยังติดผูกพันเที่ยวนะครับบางถ้าที่ไหนเจอเหมือนมีสถานที่ให้ไปทำบุญนะไปขอพรกับวัดเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเหมือนแบบ ยุคเก่าๆหน่อยแล้วก็ไปขอพรนะขอพรเรื่องอะไรดีล่ะนะขอพรทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องทรัพย์นะจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะได้พรดีๆนะกลับเข้ามาเขาเรียกว่าช่วงเติมบุญหน่อยนะช่วง ครึ่งแรกของเดือนมกราคมพอเติมบุญแล้วเนี่ยบุญก็จะเกื้อหนุนนะส่งเสริมให้ ชาวตุลเนี่ยนะครับร่ำรวยนะเป็นไปแบบนี้นะครับตลอดทั้ง เดือนมกราคมเพราะหลักๆแล้วเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ มีรายรับนะเข้ามานะครับแต่ถ้าจะเป็น ในเรื่องของรายจ่ายล่ะจะมาจากอะไรนะ รายจ่ายเนี่ยก็ มาจากเหมือนแบบว่า อะไรที่มันขาดไปในบ้าน หรือว่า ไปดูแลคนอื่นเขานะจะเป็นรายจ่ายในลักษณะแบบนี้นะครับก็เหมือนซื้อของเข้ามาในบ้านนะอะไรที่มันจะต้องเสียมันก็เสียไปเราก็ได้รับของใหม่เข้ามาอย่างนี้นะครับหรือว่าจะมีเหตุนะมีเกณฑ์ว่า ทางครอบครัวนะคนในครอบครัวมีเหตุเจ็บป่วยอะไรต่างๆเกิดขึ้นไงเราก็ต้องไป เหมือนดูแลนะ ดูแลแล้วได้อะไรกลับมาล่ะก็ได้มาเป็นเหมือนเป็นกำลังบุญเนี่ยเพื่อมาเติมทรัพย์นะนั่นแสดงว่าเสียหายไปในบางเรื่องนะแต่ก็ได้รับนะเรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับเป็นไปแบบนี้นะตลอดทั้งเดือนนะครับ ในเรื่องของบริวารนะว่าบริวารเป็นอย่างไรนะครับบริวารเนี่ยนะ ก็ยังคงแบบ เอาใจใจนิดนึงนะครับยังคงไม่ได้มาช่วยเหลือนะดวงชะตาของชาวตุลได้มากนักนะได้เต็มที่ได้เต็มกำลังแต่ก็ ด้วยความพยายามของทางด้านของบริวารนะก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะ ตามดาวนะครับอันนี้ตุลก็พิจารณากันนะครับมีโอกาสมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะช่วงจังหวะสั้นๆนะครับเดือนนี้ยังคงมีเข้ามาอยู่นะในช่วงจังหวะนี้นะครับ ทางด้านของหัวหน้าล่ะหัวหน้าเป็นอย่างไรนะครับหัวหน้างานเนี่ยก็มองว่านะเป็นช่วงจังหวะดีนะครับที่เหมือนถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรดีๆนะครับก็นำไปเสนอนะครับหรือว่าเหมือนผลงานที่ผ่านมาของเราเนี่ยนะเราทำอะไรออกไปอะไรดีเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นช่วง ไปพูดได้ไปนำไปเสนอได้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไงนะดีตั้งแต่ช่วงไหนดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะตั้งแต่ต้นเดือนตลอดทั้งเดือนเนี่ยนะครับถือว่าดีไงดังนั้นนะครับงาน present งานประชุม อะไรต่างๆเนี่ยชาวตุลเองก็จะทำได้นะเป็นอย่างดีแต่เหนื่อยไหมล่ะก็เหนื่อยก็หนักนิดหนึ่งนะแต่ก็ออกมาได้ผลตอบรับนะที่ดีโดยเฉพาะนะครับในช่วง กลางเดือนไปก่อนนะครับงานประชุมงานนำเสนออะไรแบบนี้นะครับก็จะสามารถทำได้เป็นอย่างดีด้วยนั่นเองครับ มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับ ในส่วนของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่านะ ใครที่เคยมีเหตุนะมีประเด็นกันเนี่ยนะก็กลับมาพูดจาพูดคุยกันได้นะเป็นอย่างดีนะในเดือนนี้ ถามว่าช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะก็น่าจะไปอยู่ ครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะครับ พอครึ่งหลังของเดือนมกราคมเนี่ยเป็นดาวดีกลับเข้ามาแล้วนะ ใครก็ตามนะครับที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะใครเลิกรากันไป มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาคุยกันนะดีเป็นอีกช่วงจังหวะหนึ่งนะช่วงครึ่งหลัง ของเดือนมกราคมเนี่ยนะพอมาคุยกันดีแล้วความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆฟื้นตัวนะดังนั้นในความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะถ้าเลิกลากันไปทะเลาะกันไปกลับมาคุยดีกันได้นะในเดือนนี้แล้วก็จะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง คนโสดเนี่ยนะครับก็ยังถือว่านะเป็นช่วงจังหวะดีที่มีโอกาสนะพบคู่นะได้มาคุยกันได้มาเจรจากันนะ ทีนี้นะครับลัคนาราศีตุลเนี่ยบอกว่าโอ้โห งานมาแต่ละทีเนี่ยนะไม่มีงานแบบงานเบาเลยนะมาแต่ละอย่างเนี่ยมาหนักๆนะครับมาทั้งนั้น ก็ต้องบอกว่านะดาวที่เดินมาในลักษณะแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยงานหนักมานะทำไม่ไหวนะล้มไปเลยนะไม่สำเร็จ แต่บังเอิญว่าชาวตุลเนี่ยนะครับ ความสำเร็จมาพร้อมกับความพยายามนะในเดือนมกราคมนี้ ใครที่พยายามเท่านั้นแหละนะก็จะประสบความสำเร็จนะครับอะไรที่มันไม่สำเร็จเนี่ยเราลื้อกลับมาทำใหม่เราเอากลับมาสู้ใหม่นะเป็นปีของการต่อสู้นะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าฝักเข้าฟอร์มชาวตุลนั่นเอง ความรักกันบ้างนะความรักเนี่ย นะอย่างที่บอกไปเนอะพอพยายามทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสำเร็จถูกไหม ในเดือนมกราคมนี้ใครที่เหมือน คบกันมาอยู่สักช่วงจังหวะหนึ่งนะหรือเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ทะเลาะไปในช่วงที่ผ่านมาเดือนนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะเขาเรียกว่าลูกตื้อนะตื้อเท่านั้นที่ครองโลกตื้อเท่านั้นที่จะสำเร็จนะครับพอตื้อไปแล้วก็มา มีโอกาสที่จะคุยกันนะกลับมาดีกลับมาเริ่มต้นนะชีวิตที่ดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ไปเลยแหละนะโดยเฉพาะในช่วงนะครึ่งหลังของเดือนมกราคมเนี่ยนะ เราพยายามเข้าไปนะเราสู้เข้าไปเราเหนื่อยเข้าไปนะเดี๋ยวก็ได้นะความรักที่ขาดหายไปนั้นกลับมาเติมเต็มครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ คนที่เป็นโสดอย่างเงี้ยนะคนที่เป็นโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยนะครับถือว่าเริ่มเปิดนะเริ่มเปิดเข้ามาในชะตาชีวิตแล้วถึงแม้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะครับท่านยังคงเล็งลัคนาเข้ามาสู่ดวงชะตานะของเราเนี่ยแต่ก็ถือว่า ขึ้นฟ้าใหม่ขึ้นปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับดวงเริ่มเปิดในเรื่องของความรักนะแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดูกันไปยาวๆนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้รับประโยชน์ต่างๆจากการเดินดาว ในช่วงเดือนมกราคม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาทุกๆท่าน ให้ประสบความสำเร็จร่มเย็นร่ำรวยตลอดปี 2565 นี้เลยครับ